สวัสดีคุณนกนะครับขอให้ปลอดภัยนะคะขอฝ่ายไทยไวๆนะคะพี่ออนประภานะคุณสายน้ำหายไวๆนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับและที่สำคัญนะแน่นอนชาวเรา น่าเราเข้ามาดูไลฟ์สดเราอยากเห็นอะไร แน่นอนเราอยากเห็น เลขนะซึ่งมันแปลกมากเลยนะครับซึ่งมันแปลกมากเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเลขอะไรนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเลขอะไรซึ่งมันแปลกมากๆเลยคือคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วที่ทอฝันพูดไว้ในวิดีโอนะครับว่าตั้งแต่วันที่9เดือน9เนาะว่ามาที่นี่ อีกห้องหนึ่ง แล้วมาวันนี้นะครับเพิ่งจะแอดมิดเมื่อประมาณสักตอน 8-9 โมงเช้าเนี่ยก็ ห้องอีกเลขหนึ่งแต่ว่า ความมหัศจรรย์ของตัวเลขเนี่ยมันทำไมมันช่างบังเอิญกันขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเลขให้ดูนะแต่ก่อนอื่นนะครับผม เราอยู่กับ พร้อมยังครับพบกับคนสวยพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อยครับผม นี่ครับนี่อยู่กับคนสวยครับผมอยู่กับทอฝันนะครับนี่ ทานข้าวเองได้แล้วนะครับทานข้าวเองได้แล้ว นะครับทานข้าวเองได้แล้วทอฝันทักทายลูกเพจนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมอาหารโรงพยาบาลเป็นสเต็ก
หายไวๆ
ไม่ได้สั่งที่โรงพยาบาลนะสั่งข้างนอก
<laughs> ครับผม
เพราะว่าอาหารโรงพยาบาลเบื่อแล้วนะ
อยากทานอาหารปกติครับ ซึ่งทานอาหารปกติได้นะครับผม หายไวๆนะคะทุกคนส่งกำลังใจให้ทอฝันนะครับ คุณยาดาหายไวๆนะ พี่ศิวพรหายไวๆค่ะนะพี่รัตดาหายไวๆนะคะทอฝันพี่บัวเงินหายไวๆนะคะคุณทอฝันนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กันนะครับ ใครอยากเห็นเลขแล้ว ใครอยากเห็นเลขแล้ว <laughs> ชาวเราก็รู้อยู่นะชาวเราก็รู้อยู่นะเราก็อยากจะคุยเรื่องของ ความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะคือ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ยที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ห้องเบอร์นี้ครับผมเดี๋ยวดูเลขห้องนะเดี๋ยวดูเลขห้องนะ เดี๋ยวดูเลขห้อง ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ยที่ผมมากับทอฝันนะ คือห้องเบอร์นี้ นะคือห้องเบอร์นี้นะ ใครแคปได้แคปครับ ใครแคปได้แคป ใครแคปได้แคป นะครับ ตั้งแต่วันที่9เดือน9นะ ทอฝันอยู่เลขห้องนี้ นะครับอยู่เลขห้องนี้ อยู่เลขห้องนี้นะ สวัสดีทั้ง 1,000 ท่านแหมพอโชว์เลขนะพอโชว์เลขนี่นะขึ้นมาเป็นพันท่านเลยนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอหัวใจ แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทอฝันนะครับให้ทอฝันหายไวๆนะครับซึ่งตอนนี้ทอฝันก็ทานข้าวได้แล้วนะครับก็เป็นปกติแล้วครับความดันก็เป็นปกติแล้วนะ ก็ แพทย์ก็รอแพทย์วินิจฉัยอีกทีนึงนะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยแพทย์ระบุว่าเป็น น้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ
ความดันสูงด้วย
เป็นความดันสูงด้วยนะครับ นี่ครับนี่คือความแปลกนะครับก็คือ เราหมุนปิงปองวันที่8ใช่ไหมครับแต่ทอฝันมาโรงพยาบาลวันที่9เราหมุนปิงปองได้16เนาะใครที่ติดตามดูอยู่เนี่ยก็จะทราบเราหมุนปิงปองได้16นะแล้วดูสิ ดูเลขห้องสิ ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรมันไม่มีความบังเอิญนะครับมันไม่มีความบังเอิญนะมันไม่มีความบังเอิญแล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ รถที่มารับนะรถที่มารับ ที่หามทอฝันนะครับเพื่อจะมาส่งโรงพยาบาลนะครับนี่ก็คือภาพที่มาหามทอฝันนะ นี่คือเลขรถครับผม นี่คือเลขรถ นี่คือเลขรถครับ นะเห็นไหมครับมันก็มี70เนาะเห็นไหมมี6 6หรือ9นะครับ6หรือ9อ๋อ69 6970อ่ะไม่พูด แคปเอา ไม่พูดครับแคปเอา แคปเอานะ ชาวเราก็รู้อยู่นะ ผมเชื่อว่าก็อาจจะเป็น โชคลาภด้วยหรือเปล่านะครับมาพร้อมกับสิ่งนี้นะครับ มาพร้อมกับสิ่งนี้ นะ
เดี๋ยวซิเป็นห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลข
มา <laughs> เดี๋ยวนะ
พันกว่าคนเนี่ยห่วงทอฝันหรือ
นี่
ห่วงตัวเลขค่ะ พันกว่าคนห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลขคะสวัสดีค่ะ
ทอฝันถามห่วงทอฝันหรือห่วงตัวเลขชาวเราบอกว่าอะไรห่วงทอฝันค่ะหายไวๆนะคะคุณสว่างคุณเบญจวรรณหายไวๆนะคะ จะเปิดให้ดูนะครับใครอยากเห็น ของหัวใจหน่อยครับผม ใครอยากเห็นของหัวใจหน่อยนะเอาล่ะแล้วในห้องทอฝันที่ทอฝันอยู่นะครับก็คือห้องนี้ครับ คือห้องนี้นะ อ่ะคือห้องนี้ครับ คือห้องนี้ครับ คือห้องนี้ คือห้องนี้นะครับแคปไว้นะครับผมแคปไว้นะครับเห็นอะไรไหมครับ ทำไมมันช่างบังเอิญจัง
เหมือนเล็บปิงปองเลยน้อง
ทำไมมันช่างบังเอิญจังเหมือนเลขปิงปองเลยเห็นไหม เห็นไหม คราวก่อน ก็นอนห้องนี้นะคราวก่อนก็นอนห้องนี้ นี่คราวก่อนก็นอนห้องนี้ คราวก่อนก็นอนห้องนี้นะ คราวก่อนนอนห้องนี้ คราวนี้นอนห้องนี้ นะคราวนี้นอนห้องนี้ คราวนี้นอนห้องนี้ คราวนี้นอนห้องหมายเลขนี้ นะ ก็แปลกดีก็แปลกดี จะเรียกว่า มีอะไรก็มาแบ่งปันครับมีอะไรก็มาแบ่งปันแล้วก็อยากจะ ส่งเมสเสจส่งข้อความหรืออยากจะบอกทุกคนลูกเพจทุกคนว่าทอฝันก็ปลอดภัยดีแล้วนะครับทานข้าวทานอะไรได้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจทอฝันนะครับผมมีแต่คนอวยพรขอให้ทอฝันหายไวๆขอให้ทอฝันหายไวๆนะครับหายเร็วๆนะคะจากพี่ทุเรียนนะครับ ซื้อ70อยู่คาน1ใบครับ นะครับก็เราไม่รู้ว่าจะมาเลขไหนแต่ว่า เนาะเลขปิงปองได้เลขนี้แล้วก็70ก็อยู่ในเมื่อวานนี้นะโค้งสุดท้ายที่ผมไลฟ์สดให้ดูเนี่ยก็อยู่ในลำดับที่5นะถ้าจำไม่ผิดอยู่ในลำดับที่5นะครับ 70ใช่เป็นตัวกัน
ตัวกัน
นะครับเป็นตัวกันให้70เป็นตัวกันนะอาจจะออกตัวกันก็ได้เพราะส่วนใหญ่ตัวกันชอบออก <laughs> นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ทอฝันนะครับผมก็2
ขอบคุณค่ะ
วันเนาะวันที่16ให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับให้ทุกคนถูกหวยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับเนาะลาไปก่อนนะทุกคนโชคดีนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ